ครั้งแรกเลยเหรอครับ
ไม่น่า
ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
ไม่จริงใช่ไหมแสดงว่า
ครับ
เขาน่าจะมาเจอเราหลายๆครั้งแล้ว
น่าจะหลายครั้งแล้วครับผม
เจอหลายครั้งแล้วครับ
นะครับนี่คือพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ
น้องคนนี้ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันเนาะ
เสียงเพราะไหมเพราะไหมเพราะไหม เมื่อกี้ พี่สัญญากับแฟนๆว่าถ้าเกิดฝั่งไหนเสียงดังจะให้แบบเดินไปตรงนั้นหน่อยนะ
อ่า
เมื่อกี้ ฝั่งนู้นเสียงดังมากขยับมามองหน้าพวกเขาจะชัดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
นี่คือพรีเซนเตอร์นะครับผม CATHY DOLL CC Series แล้วก็ CATHY DOLL Eyebrow Series นั่นเองนะครับ
ฝั่งนี้เสียงดังเหรอครับ
ฝั่งนี้เสียงดัง
เสียงดัง
แต่ข้างบนเงียบมากเลยเมื่อกี้ เป็นโอโอจริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วฝั่งข้างบนนี้แหละครับ ไม่แล้วข้างบนนี้เรายังไงดีครับ
ข้างบนนี้ เราเดินขึ้นไปหาไหม
กระโดดกระโดดขึ้นไปหา
มันยากไปหน่อยมันยากไปหน่อยอ่ะ
ยากไปนิดนึง
ครับ
ก่อนอื่นเลยถามทั้งสองคนก่อนเลยครับว่าน้องเก่งและน้องปิงเลยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์กับ
ครับ
Cathy Doll ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก่อนอื่นสวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราเก่งน้ำปิงครับผม
พวกเรานะครับเก่งน้ำปิงแล้วก็หึมแล้วก็หึมแล้วก็ นี่
คือต้องมีวิธีแนะนำตัวด้วยเหรอ
เราต้องมีเพลง
จริงเหรอ
introduction แบบใหม่อะครับเพราะว่านี่เป็นงานพิเศษที่เราทำเพื่อ Cathy Doll โดยเฉพาะ
อ่า
แล้วยังไงครับคุณเก่งต่อเร็ว
อ่า
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกยังไงก็รู้สึกดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับทาง Cathy Doll ครับผมโดยเฉพาะตัวซีรีส์ของเก่งเลยครับ CC Series ครับผม
เป็นยังไงบ้างตัวนี้มันดียังไงบ้างไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยป้ายยาหน่อย
ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าตัวตำนานครับเป็นตัวที่มีลายเสือเขาเรียกว่าตัวสีชมพูครับก็
คือจริงๆตอนนี้เรามี3สีใช่ไหม
สามสีครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยครับก็ทำให้ผิวเรากระจ่างใสใครที่แบบอยากผิวกระจ่างใสก็ตัวนี้เลยบอกเลยว่าสีผิวเราสม่ำเสมอกันแน่นอนครับ
ใส่ไหมฮะใส่ไหม
ใส
ใส่ไหมฮะ
ใส
เบามาก
เบามาก
แป๊บนึงต้องถามน้ำปิงหน้าเขาใส่ไหม
ใส่ครับใส่ใส่
ใสใสว่าซูเปอร์ที่นี่ครับ ครับผมก็ตัวที่สองนะครับเป็นตัวสีม่วงครับตัวสีม่วงเป็นตัวที่เบลอรูขุมขนได้ดีมากๆครับทุกคนอาจจะเห็นใน
อ๋อถูกต้องที่สุดเลยนะ
แน่ๆใช่ก็ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมดแบบหลากหลายเฉดสีมากแบบไปถึง8
นี่ด้านหลังไม่ให้เลือกเลย
นี่มีให้เลือกก็สามารถใช้ได้ครับที่สำคัญเลยคือแบบหัวเขาเป็นหัวที่บางเล็กดีครับแล้วมีรู้สึกว่าเวลาที่เราอยากสะกิดคิ้วให้มันดูสวยขึ้นแล้วแบบดูเป็นธรรมชาติอยู่เลยก็เลือกใช้ตัวนี้ได้เลย
คือจริงๆผู้ชายก็ใช้ได้คือเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ผมว่า
ใช้ได้ครับ
พอมีคิ้วแล้วมันดูแบบมันดูเข้มขึ้นดูคมขึ้นใช่
ใช่
ใช่
ไหม
ใช่ใช่
ดูคมขึ้น เดี๋ยวนี้ก็แบบเชียร์ให้ทุกคนดูแลตัวเองมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยก็เขียนคิ้วได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการเสริมสร้างความมั่นใจเนอะแล้วก็ที่สำคัญทำให้เราแบบ ดูเขาเรียกว่าอะไร ดูรักตัวเองละกันแบบว่าแล้วปิงว่าคนที่รักตัวเองอะมีเสน่ห์มากอย่างคนที่รู้จักดูแลตัวเองอย่างน้ำปิงอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนคิ้วอ่อนชอบคิ้วบางนิดนึงก็จะรู้สึกว่าการแบบเฮ้ยการเขียนคิ้วมันก็เพิ่มความมั่นใจให้ได้อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะครับกับตัวนี้ครับผม
เหมาะกับคนที่ถ้าเกิดเราซื้อไปให้คนที่เราอยากดูแลเขาเหมาะไหม
เหมาะครับ
อ่าก็
คือถ้าเราเห็นว่าอุ้ยคิ้วเขาขาดอยู่อะไรเงี้ยเราก็ ซื้อไปฝากเขาได้
เอาสมมติว่าคิ้วขาดทำไง เผลอแบบ พี่ช่างแต่งหน้าแบบเผลอกันคิ้วแล้วแบบมันแหว่งอะไรแบบเนี้ย
เขียนให้จริงได้ไหมล่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้กล้าเขียนหรือเปล่าล่ะ
ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวพี่ถือไมค์ไว้ให้
อ่า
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 อ่าอ่า
หุยเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย รู้สึกหล่อเลยฮะ
ไอ
รู้สึก้ดูดีขึ้นมาเลย
จบในแท่งเดียวเลย
จบในแท่งเดียว
ได้ผมสะกิดให้คุณเส้นเดียวก็พอครับเพราะว่าผมเป็นช่างพิเศษ
อ่า
ที่แบบ ไม่ได้จะเขียนคิ้วให้ใครง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ฝากตัวนี้ด้วยนะครับใครอยากคิ้ว
ครับผม
ครับผม
สวยแบบน้ำปิงนะครับแบบพี่เก่งก็ไปหาซื้อได้ครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วฝากหน่อยครับแต่ละคนฝากกันถึง Cathy Doll แล้วก็พวกเราที่เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่แก๊ปด้วยครับผมขอบคุณทาง Cathy Doll ด้วยครับที่ไว้วางใจเก่งน้ำปิงนะครับนำเสนอแบรนด์ตัวนี้นะครับก็อยากฝากทุกคนด้วยดีมากๆนะครับทั้ง3ซีรีส์เลยนะครับอยากให้ทุกคนได้ไปลองดูนะครับ
ครับส่วนน้ำปิงก็ฝาก Cathy Doll นะครับ Skinny Brow Pencil นะครับที่เป็นงานคิ้วที่บอกเลยว่าปังมากๆจาก Cathy Doll นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่หาซื้อง่ายนะครับที่สำคัญหัวเรียวเล็กใครที่ช่วงนี้สงกรานต์อยากจะแบบเตรียมของที่แบบกันนงกันน้ำอะไรเงี้ยก็สามารถแบบใช่ก็สามารถลองไปแบบหาซื้อ
อ๋อนี่กันน้ำด้วย
คุณไปหาซื้อเองเลยครับแท่งละไม่เท่าไหร่เองราคาก็น่ารักจับต้องได้
อ่า
ซื้อที่ไหนนี่
ที่ไหนฮะที่ไหน ที่ไหนบอย
ที่ไหนครับเร็วเร็ว
ครับ
แล้วเราต้องไปซื้อที่ไหนฮะ
ขอโทษด้วยฮะ
EVEANDBOY
EVEANDBOY ครับผม
นี่แหละครับยังไงก็ฝาก product ทุกตัวที่พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับฝากแฟนๆ
ครับผม
support ด้วยเพราะว่าอย่างที่เราก็น่ารักกับเก่งน้ำปิงมากจริงๆเนาะเพราะว่าให้พวกเราได้มา present ตั้งแต่ยังไม่ได้มีผลงานเต็มๆมาให้ทุกคนได้ดูเลยแต่ว่าก็แบบโชว์มายืนตรงนี้แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับหวังว่าจะได้เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้
ใช่
Cathy Doll เนี่ยไปสู่แบบเป็นแฟนของพวกเราได้แล้วก็ขยายฐานแฟนคลับไปเรื่อยๆครับ
ดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังตลอดไป ให้เธอรู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้หมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันที่นี้และนานเท่านานสัญญา
อะไรนะอะไรนะ อ๋อ ชัดเจนมากชัดเจนเขาแบบมาไวเวชัดเจนเลยเป็นยังไงบ้างอยากก่อนอื่นเลยอยากให้ทักทายวันนี้มีแฟนๆมาเยอะมากแล้วก็นี่มีแขกผู้เกียรติมาเยอะมาก
เจ๋งมากครับ ใช่วันนี้ผมตื่นเต้นมากพูดตรงๆนะแล้วเป็นเกียรติมากที่ได้มาในฐานะพรีเซนเตอร์ของ
อ๋อ
Cathy Doll ในวันนี้นะครับครับผมดีใจที่ได้เจอทุกคนมากครับ
ความรู้สึก
เออ ขอบคุณครับ
ชอบมากเลยเขา energy เยอะมากเลยตรงนี้นะฮะความรู้สึกเราที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วดีมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้า ระดับท็อป
ครับ
ของโลกเลยแล้วเป็นสินค้าที่ผมเชื่อว่ามีประโยชน์ให้กับหลายคนมาก กับการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวผมด้วยแหละมันเป็นสิ่งที่ช่วยผมมากในการดูแลผิว ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเราเข้าวงการเรามันทำให้ คือมันทำให้ผมผิวสะอาดและ แบบเพิ่มความมั่นใจ
คือต้องบอกว่าพอเรากลับมาถึงบ้านปุ๊บเราใช้ตัวเดียวจบ
ใช่วันนี้ผมใช้จริงๆถือมาเลย
ผมชอบมากในการถือมันเป็นกระปุกให้ดูด้วยนะครับอ่ะเราถือโชว์ได้ไหมแบบ
ได้
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เดี๋ยว
เดินเดินเลยเดินเลยเดินเลยแบบอ่ะอย่างนั้นเลย
วันนี้ อันนี้เลยเหรอ
ผมบอกมาตั้งนานไม่มีเสียงให้ผมบ้างเลยเอาเอมอีกรอบนึงได้ไหม
ได้ครับได้
อ่ะเดี๋ยวขอให้เอมออกมาใกล้ๆปากก่อนพี่ๆเขาจะได้ยินเสียงของเรานั่นเองนะฮะ
ได้เลยครับ
แล้วก็ถามหน่อยว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองใช้แล้วอยากป้ายยา product ตัวนี้ยังไงบ้าง
สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว anti acne cleansing นะครับเป็นตัวที่ผมใช้ส่วนตัวและเป็นสูตรที่ถือว่า ต้านทานและกันสิวได้อย่างดีเลยนะครับเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ผิว sensitive ผิวแพ้ง่ายครับเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำ
โอ้โหก็เหมาะคนไทยมากนะเพราะอากาศบ้านเรามีฝุ่น
ใช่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 
มีความร้อนฝนตกอะไรแบบนี้หน้าเราเจออะไรเยอะแยะมากมายเลยใช้ตัวนี้ก็จบเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ จบเลยครับครบจบสะอาด
นะครับสุดท้ายแล้วให้เอมฝากหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะมาลอง product ของ Cathy Doll ยังไงบ้าง
ได้ครับเพราะว่า Cathy Doll เขามีจริงๆแล้วเขามีสินค้าที่ดีๆในรูปแบบหลายสูตรมากคือผมเชื่อว่ากับสกินแคร์การดูแลผิวเราควรหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวเราสภาพผิวเรานะฮะไอตัว cleansing water ของ Cathy Doll เนี่ยมันมีหลายสูตรเราสามารถเลือกได้เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีมาก
เพราะฉะนั้นใครอยากแต่งหน้าเยอะๆแล้วถ้าเกิดเราต้อง
ใช่ครับ
cleanse
ใช้งานหนักเพิ่มความมั่นใจใช่
ล้างออกแบบนี้ นี่เลย product ที่เหมาะสมมากๆนะครับ
ถูกต้องครับแล้วไม่ใช่แค่ product นี้ตัวเดียวครับเป็นทั้ง cleansing series เลย
โอเคก็อย่าลืมไปลองใช้กันดูได้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับเอมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับผ่านไปแล้ว2ท่านด้วยกันนะครับ